Engineered for superior support, Sealy Posturepedic was built to be the best for lasting comfort where you need it most. All night, every night. Shop Sealy Posturepedic today at Raymour and Flanigan. Convenient financing plans allow you to buy now and pay over time. Plus, receive free next day mattress delivery and removal.
สวัสดีจ้า ทักทายจากฟิลาเดลเฟีย เมืองเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกานะจ๊ะ แม่ค้าตลาดนัดมารายงานตัวเด้อค่ะพี่น้อง วันที่ 6 เอ้ย วันที่ 16 เดือน 6 แล้วเด้อจ้า ปี 2525 เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก เพิ่นว่าแม่นอีหลี กลางปีแล้วเด้อจ้า จำได้เพิ่งจะฉลองคริสต์มาสไปเนาะ ปีที่แล้ว รู้สึกว่าอากาศหนาวเพิ่งจะเบิดไปนิดๆเองอะ มื้อนี้อาทิตย์นี้ก็กลับมาหนาวอีกแล้วจ้ะ ฝรั่งเพิ่นอาจจะบ่หนาวนะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่ประมาณ 20 องศา 18 19 องศาจ้ะ ฝรั่งเพิ่นอาจจะบ่หนาว แต่ว่าข้อยน่ะหนาวหนาว อาทิตย์นี้ก็บ่ได้ไปขายของวันเสาร์เลยค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าฝนตก แต่ว่าหมู่ที่เพิ่นขายของน่ะ เพิ่นบอกว่าฝนตกบ่หลาย แต่ว่าคนก็บ่มาหลาย แม่นอีหลีค่ะ เขาเจ้าไปประท้วงอยู่ซิตี้ฮอลล์นะ ใจกลางเมืองฟิลาเดลเฟียนะคะ เป็นในเมือง เป็นใจกลางเมืองเพิ่น เขาเอิ้นซิตี้ฮอลล์ แล้วบัดนี้คนไปเป็นล้านพู้น เพิ่นว่า เขาว่า ฟังข่าวเขาเว้าหั้นนะ คนหลายหลายว่าซั่น เขาก็เลยบ่ได้มาเที่ยวเลยค่ะพี่น้อง อากาศบ่ดีนำล่ะจ้ะ เขาก็บ่ออกมาเที่ยวมาหยัง ข้อยไปขายมื้อวันอาทิตย์ มื้อบ่มีฝนเด้ ก็ยังบ่ได้ขายค่ะ โอ้ย เศร้าเลย ข้อยบ่ได้ขายหยังหลายดอกจ้ะ ประจวบกับเราเป็นคนเฮ็ดเร็ว บัดทีนี้นะ เวลาเราเฮ็ดของนี่ เฮ็ดของขายให้ลูกค้านะ เฮ็ดแป๊บเดียว เพราะว่าข้อยเคยรับลูกค้าหลายเนาะ แล้วบัดนี้ร้านข้อยบ่มีหน้าม้าพี่น้อง เขาก็คือสิ ลูกค้าใหม่ก็คือสิบ่กล้ากินหั้นนะ เพิ่นก็คือสิคิดว่า โอ๊ย ร้านนี้มันคือสิบ่แซ่บดอก เพิ่นสิว่าบ่จักเนาะ บ่ จักสิไปโทษหยัง เวลาขายบ่ได้นี่หาแนวโทษได้ยากค่ะ เพราะว่ามันขายบ่ได้ก็คือขายบ่ได้ <laughs> ข้อยก็พยายามหาเหตุผล 188 อยู่เด้พี่น้อง แต่เวลาแบบมันสิขายได้ก็คือมื้ออากาศดีนั่นแหละจ้า ข้อยก็โทษฟ้าโทษฝนนี่แหละเนาะ แต่อาทิตย์หน้าเพิ่นว่าอากาศสิดี แดดเปรี้ยงๆ พุ้นล่ะ อาทิตย์หน้านี่ร้อน จากที่แบบว่าอากาศ 20 18 19 องศาจั่งซี้นะ อาทิตย์หน้าสิเลยไปเกือบ 40 เลยนะจ๊ะ เกือบ 40 องศาเลย โอ้ย ร้อนแฮง อาทิตย์หน้านี่สิแบบว่า หน้าข้อยนี่นะสิเหี่ยวกับหม่องเลยแหละ ปานว่าดอกไม้ถูกไฟลนพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ทำมาหากิน ขี้ร้ายเดี๋ยวก็ได้อดตายเนาะ เออ เว้าเรื่องทำมาหากินนี่เนาะ มื้อเช้านี่ข้อยไปเบิ่งเพจของคนที่แรงงานที่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลเนาะ โอ้ย เป็นตาอีโตนฮ้ายพี่น้องเอ้ย พากันแล่นหลบเข้าไปอยู่ในหม่องแบบว่าเพิ่นว่าปลอดภัยแล้ว หม่องที่แบบว่าหลบลูกระเบิดที่เขาสร้างให้เนาะ เขาเอิ้นบังเกอร์เนาะ แต่ว่าข้อยเหลียวเบิ่งน่ะ มันก็บ่เป็นตาปลอดภัยคือเก่าเดะ ถ้าระเบิดลงมาหรือว่าคนที่เขามาดักยิงจั่งซี้นะ บ่เป็นตาปลอดภัยเนาะ เป็นตาอีโตนเนาะ เป็นจั่งใดก็ในฐานะ FC แรงงานอิสราเอล ข้อยก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง เป็นตาอีโตนอยู่เดะ บ่ได้แต่อีโตนแต่เขาเด้ เวลาเขาเจอแบบนี้นะ อีโตนคนที่อยู่ทางบ้านนำเนาะ พวกลูกเมีย พ่อแม่พี่น้องเขานะ ไปเห็นลูกเห็นหลาน เห็นลูกเห็นเต้าเจ้า จักสิถืกเขาฆ่ามื้อใดจั่งซี้นะ โอ้ย จิตใจเนาะ ข้อยเชื่อว่าพ่อแม่เขานอนบ่ค่อยหลับดอก เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ เว้าอีหลี ข้อยคิดถึงใจของข้อย คนในฐานะที่แบบว่า มีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูกมีเต้าจั่งซี้เนาะ ข้อยคิดว่าเขานอนบ่หลับดอก โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักสิซ่อยเขาจั่งใดเนาะ ซ่อยบ่ได้ละ ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเอง คือข้อยนี่ บ่มีสงคราม บ่มีหยังก็จริงนะพี่น้อง แต่กะเมืองที่ข้อยอยู่มันก็บ่ได้สงบสุขปานใดดอกจ้ะ ก็ต้องดูแลตัวเอง อย่างมื้อนี้เขาเจ้าพอดีเฮ็ดงานไว้เนาะ ส่งของนะ เขาเจ้าบอกว่าให้ไปรับเงิน เพิ่นบอกข้อยไปรับเงินอยู่ไชน่าทาวน์ ข้อยเห็นเขาประท้วงเนาะ ก็บ่แน่ใจว่าเขาประท้วงแล้วหรือยัง เขาประท้วง พอดีตาบีโทรมาตอนเที่ยงก็เลยถามลาวว่า เขาประท้วงแล้วล่ะบ่ ว่าสิไปไชน่าทาวน์ ไชน่าทาวน์นี่มันอยู่ใกล้ๆซิตี้ฮอลล์นะคะ หม่องที่เขาประท้วงนะ ก็เลยแฟนบอกว่า โอ๊ย เขาแล้วแล้ว เขาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ว่าซั่น วันอาทิตย์ก็บ่มีคนนะคะ หลอมๆแหลมๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ อย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะ คนมีก็มีบางส่วนอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาบ่ซื้อของข้อย เป็นตาน้อยใจ น้อยใจเด้อพี่น้อง เวลามันขายบ่ดีนะ เป็นตาอยากเลิกพู้นเด้ เนี่ย เว้าไปแนวใหม่อีกแล้ว แหละ ข้อยบ่กล้าเข้าไป ไปเอาเงินอยู่ไชน่าทาวน์นะพี่น้อง พอข้อยถามแฟน ข้อยก็ต้องเบิ่งรายละเอียดก่อนเนาะ ข้อยก็ต้องดูแลตัวเอง ข้อยอยู่ไกลพ่อไกลแม่ข้อยเนาะ เวลาข้อยเป็นไผหยังมา มันก็สิเดือดร้อนไปเบิดจั่งซี้เนาะ เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเป็นเรื่องที่ควบคุมบ่ได้ดอกนะจ๊ะ มื้อนี้ก็ต้องไปหาหมอเด้ จั่งซี้ก็ต้องได้ไปหาหมอ เพราะว่านัดหมอตรวจทรวงอกไว้ บ่แล้วบ่เลิกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ตรวจอันนั้นแล้วก็ตรวจอันนี้อยู่ บ่แล้วจักเทื่อ เมื่อยนำอยู่ ก็บอกแฟนว่าบ่อยากตรวจ ข้อยก็เกลี้ยกล่อมได้ แล้วก็เว้าแบบเนิบๆเด้ อีตาบีเด้ ซังแต่ซัง ข้อยบ่ตรวจดอก ตายแต่ก็ตายดอก บ่สนใจดอก อยากตรวจแต่ก็ตรวจ ตรวจมาแล้วก็เจ็บจั่งซี้นะ ตาบีก็ว่า ตรวจเถาะ เวลาเป็นหยังมานะ ประกันเขาสิบ่รับรอง ประกันเขาสิบ่ เขาเอิ้นหยังเกาะ เขาสิบ่รับผิดชอบ ว่าเฮาบ่ยอมรักษาต่อเนื่องจั่งซี้นะ ลาวก็เว้า ลาวเว้าอย่างนี้แหละ ไปเถาะนะ เลิกงานมานี่ ถ้าสามีเลิกงานมาจั่งซี้ก็ออกไปเลยค่ะ โอ้ย สู้กันไปค่ะพี่น้อง บ่มีสงครามก็สู้กับแนวอื่น นี่แหละชีวิตมนุษย์เพิ่นว่า บ่มีแนวหนึ่งก็ต้องเป็นแนวหนึ่งเลยจ้ะ ถ้าเฮาสุขสบายเพอร์เฟกต์ไปทุกอย่าง เขาบ่ให้เฮาเกิดมานะคะ เฮาต้องไปเป็นเทวดานางฟ้าอยู่เทิงฟ้าพู้นค่ะ ถ้าแม่นว่าเฮามา เกิดมาแล้ว เฮาสิบ่มีปัญหาหยังเลยในชีวิตจั่งซี้ ข้อยก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ <laughs> มื้อวานนี่ <laughs> เห็นผัดไทย มื้อวานนี่ ตั้งใจเลยเนาะ อันผักแป้นเนาะ บ้านเฮาเอิ้นผักแป้นเนาะ เขาเอิ้นผักชายเนาะ ก็ใส่ผัดไทยนะ ตั้งใจไว้แล้ว โอ้ย บ่ซื้อเนาะ ฝนก็คือสิตก เพิ่นว่า ซื้อมาก็เน่าไวๆ แพงก็แพงจั่งซี้นะ โอ้ย อยากประหยัดในการลงทุน เพิ่นว่าประหยัดทุนเนาะ ข้อยก็เลยบ่ตัด เพราะว่าเฮือนข้อยมันเต็มหนึ่ง หมายถึงว่าข้อยก็เลยบ่ซื้อมาจากตลาดพี่น้อง สรุปข้อยลืมตัดค่ะ <laughs> ก็เลยได้ใส่ต้นหอม ต้นหอมก็มีหน่อยๆ หนึ่งเนาะ ข้อยก็เลยได้ผัดใส่ให้ลูกค้า ออเดอร์ละยอดสองยอดนั่นนะ ท่อนสองท่อนนี่แหละ <laughs> พอให้มีสีเขียวๆ ใส่โตน ขี้ลืม ขี้ลืม บ่ลืมแนวหนึ่งก็ได้ลืมแนวหนึ่งค่ะ ก็แม่นบ่ลืมนี่ก็บ่แม่นร้านเจ้าของ บ่แม่นลืมน้อยๆ เด้อ เมื่อวานเนี่ย หมกก็บ่ได้เอาไปขาย ข้าวต้มญวนก็บ่ได้เอาไปขาย แหน่ ลืมแช่ถั่วเหลืองแล้ว ข้าวต้มมันเบิดแล้วค่ะ ลูกค้ามักกินข้าวต้มไส้หมู ลูกค้าเขาก็มี มื้อวันเสาร์ข้อยบ่ได้ไปขาย คนก็บอกว่า แม่ค้านำกันก็มาบอกว่า เจ้าบ่มานะ ลูกค้ามาถามหาเจ้าหลายหลาย ข้อยว่าก็ร้านนั้นเด้ เขาเจ้าก็ขายคือข้อยอยู่หั้นเด้ เขาก็เลยเซาเว้าเนาะ โอ๊ย บางเทื่อเขาก็บ่ได้อยากกินของคนนั้น เขาก็ว่า เซาเว้าเถาะ เจ้าบ่มานะ โอ๊ย ข้อยว่าอย่ามาเว้า ข้อยเสียดายหลายเถาะ บัดมื้อข้อยมาแล้วบ่มา ลูกค้าคือบ่เห็นมา มันเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง ลูกค้าข้อยนะ บางคนนะเป็นลูกค้าเก่าข้อย เขาสินัดข้อยไว้เลยเด้ อีก 2 อาทิตย์เจอกันเด้อ บางคนก็ว่าอาทิตย์หน้าเจอกันเด้อ บางคนเขาก็มาทุกอาทิตย์ บางคนก็มาทุก 2 อาทิตย์จั่งซี้ ฮอดรอบที่เขามาเนี่ยนะ เฮาบ่ไปจั่งซี้ ก็ต้องท่าเขาอีกประมาณ 2 อาทิตย์เขาถึงจะกลับมา มื้อวานนี่ยอมรับเลยค่ะ บ่มีลูกค้าเก่าเลย ข้อยยังได้ท่าลูกค้าใหม่ ข้อยก็เลยได้เฮ็ด ได้ขายบ่กี่อันนี้เองค่ะ ก็ได้เฮ็ดเรื่อยๆ อยู่ค่ะ แต่ว่าหมายถึงว่า ปกติแล้วข้อยสิลงทีละห้าหม้อแม่นบ่พี่น้อง มันถึงสิได้เงิน ถ้าข้อยลงทีละหม้อสองหม้อจั่งซี้ ข้อยบ่ได้เงินดอกจ้ะ ได้แต่ค่าน้ำมันแล้วก็เงินมาลงทุนซี้ บ่ได้เก็บได้ฮอมเนาะค่ะ แค่เอามาลงทุนไปขายอาทิตย์หน้า แล้วก็ ค่าน้ำหมอกน้ำมัน แล้วก็หยังก็เบิดล่ะค่ะ บ่พอสิได้หยังเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นจั่งซี้นะ ข้อยนั่นได้เปลี่ยนอาชีพอีหลี เว้าง่ายๆ ข้อยต้องได้เฮ็ดหยังที่มันบ่ต้องลงทุน บ่ต้องเสียเวลาขนาดนี้ โอ๊ย ท้อแท้แฮง <laughs> บ่เคยขายบ่ได้แบบมื้อวานนี้จักเทื่อค่ะ จนได้ไปนอนแหม ไปนอนอยู่เต็นท์ ลูกชายเอาเต็นท์ไปเล่นน่ะนะ อยู่หลังหม่องที่ข้อยขายของน่ะ บ่ได้ถ่าย ลูกชายก็เอาที่นอนเอาหยังไปอย่างดีเลย ข้อยก็ได้จนได้ไปนอน ปานนั้นก็ยังเมื่อย เมื่อยใจนี่มันรุนแรงกว่าเมื่อยกายเด้อพี่น้อง บัดพอมามื้อวันจันทร์นี่ข้อยเมื่อย เมื่อย หรือว่าตากฝนมา รู้สึกสิว่าสิไข้บ่หรือจั่งใด สู้ๆ กันไปค่ะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เข้ามาแวะส่งกำลังใจให้กัน เจอกันคลิปหน้า